กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel Legend Man ครับแต่ห่างหายกันไปนานไม่ได้ลงคลิปสนานเลยครับแต่มาวันนี้มีโอกาสจะมาแนะนำเจ้าหมวกกันน็อกครับผมจะมารีวิวเนาะเนี่ยหมวกกันน็อค AXXIS อะไรเนี่ย Dragon Star ตัวนี้เป็นลายน่าจะเป็นชื่อลายนะครับ Dragon Star สีขาวชมพูม่วงโอ้โหหลากหลายเฉดสีนะครับเนี่ยจะให้ดูข้างหลัง ข้างหน้านะครับ เพิ่งได้รับมาเมื่อช่วงหัวค่ำนี่ครับก็จะมาทำคลิปรีวิวให้ดูเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหมวกกันน็อกตัวนี้เป็นแบรนด์จากสเปนเข้ามานานแล้วครับ ได้ประมาณ2 ปีได้ครับแต่ว่าเพิ่ง ซื้อ <laughs> เขาซื้อนานแล้วแต่ผมเพิ่งมีตังค์ซื้อ หมวกกันน็อกใบนี้ผมได้มาในราคา 1,485 บาทนะครับแต่ว่าได้มาราคาถูกแบบนี้ก็เพราะว่ามีส่วนลดของเขาเรียกว่าเงิน cashback เงินคืนจาก Lazada หมวกกันน็อกตัวนี้ราคาเต็มตอนช่วงเปิดตัวใหม่ๆอยู่ที่ราคา 2,690 หรือ 2,600 เนี่ยแหละครับผมจำไม่ได้แต่ว่าพอมาเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันราคามันอยู่ที่ 1,900 นิดๆครับบวกลบนะครับเป็น190 1,900 กว่าๆแล้วแต่ร้านบวกลบนะครับเนี่ย แต่ว่าทีนี้ผมได้เงิน cashback ด้วย400 บาทผมก็เลยใส่ส่วนลดไปเลยก็เหลืออยู่ 1,485 บาทบวกค่าส่งอะไรมาเนี่ยนะครับในราคา 1,485 บาทก็จะได้เจ้าหมวก AXXIS ตัวนี้สวยๆนะครับผม อันนี้ใส่ขับมาแล้วนะครับใส่ขับมาจากบ้านแล้วมาถึงที่ทำงานแต่ว่ายังไม่ได้ถอดตัวเนี้ยเขาเรียกว่าฟิล์มกระจกมัน เดี๋ยวถอดออกก่อน กลัวมันจะเก่าเดี๋ยวรีวิวไม่สวยตอนแกะตอนรีวิวดีกว่าครับ นี่ครับ อะไรเนี่ย อ๋อ ชิวมีระบบล็อกด้วยครับ มีระบบล็อกคือการเปิดชิวของเขาเนี่ยก็จะเป็นล็อกของมันนะครับ1ล็อก2 3เนี่ยคือ3มี3ระดับครับ1เดี๋ยวนะ1 2 3ยังไม่พอนะครับเนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นระบบล็อกอีก1ชั้นนะครับเนี่ย ฟังนะครับ นี่คือลมเข้าไม่ได้เลยครับผม เดี๋ยวให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกชัดๆนะครับเนี่ยด้านหน้านี้ก็จะเป็นช่องลมครับในช่องลมด้านล่างแล้วก็ช่องลมด้านบนครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องลมออกตรงนี้ครับโอ้มีเป็นตะแกรงด้วยนะครับข้างในไม่รู้กล้องเห็นไหม เห็นไหมครับ สีขาวๆเงินๆเนี่ยคือตะแกรง มาตรฐานของหมวกตัวนี้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวให้ดู AXXIS Draken Star มาตรฐานของเขาได้ทั้ง ECE แล้วก็ DOT ด้วยนะครับเนี่ย ECE จะเป็นตัวเล็กๆไม่รู้กล้องจะมองเห็นไหมนี่คือ ECE นะครับแต่ส่วนนี้คือมาตรฐานของ DOT จากประเทศนอกเลยแต่ไม่รู้ว่าประเทศไหนนะผมไม่ได้ศึกษามาแต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นประเทศนอก ไซส์ S ผมซื้อมาผิดไซส์หน่อยผมน่าจะหัวไซส์ M แต่ว่าผมอยากได้แบบกระชับแน่นๆเลยครับเวลาขับรถเร็วๆจะได้นิ่งแต่ว่าก็ปวดใส่และเวลาใส่แล้วจะปวดบริเวณนี้มากครับเพราะว่ามันเล็กเกินไป แนะนำให้ใส่ตรงไซส์เดียวครับน้ำหนักอยู่ที่ 1,500 กรัมบวกลบนะครับชิวเนี่ยน่าจะใช่มั้งอยู่ที่จำนวนไซส์นวมข้างในด้วย แล้วก็ได้มอก.ของประเทศเราด้วยครับผม สวยเลย มาตรฐานคือมาครบเลยครับในหมวกใบนี้มาตรฐานเขาคือครบเลยสีก็ประมาณนี้ครับลาย ผมว่าสีมันโดดเด่นดีนะแต่ไม่รู้ว่ากล้องจะเล่นภาพเล่นอะไรได้สวยไหมแต่ว่าตัวจริงสวยมากเลยครับสีมันสดมากในราคาแค่ 1,400 กว่าๆแต่ราคาจริงๆมันก็อยู่ช่วงนี้มันอยู่ประมาณนั่นแหละที่ผมว่าแหละ 1,800 1,900 เดี๋ยวมาไล่สเปคกันเลยดีกว่าครับสเปคก็คือ หมวกราคา1,000 กว่าบาทจะมีชิวนะสำหรับใส่เขาเรียกว่ากันฝ้าหรืออะไรแถมมาด้วยครับ แล้วก็ นวมข้างในเดี๋ยวให้ดูหน้าตานวม ประมาณนี้ครับมีเขาเรียกอะไรช่องปิดใต้คอด้วยใต้คางตรงนี้แล้วก็บริเวณใต้หูเรามันจะมีตัวนวมกันลมเข้าได้ดีเลยแหละครับดู เหลือแค่ช่องเล็กๆเองเวลาใส่ และที่สำคัญนะครับหมวกในราคาแค่1,000 กว่าบาท ได้สาย DD Ring มาด้วยครับเนี่ยสาย DD Ring ปกติราคา1,000 กว่าบาทหมวกราคาหลักพันพันต้นๆหรือพันปลายๆจะไม่ได้ DD Ring นะครับจะเป็นระบบคลิปล็อกแต่ว่าเจ้าตัวนี้ให้ DD Ring มาอย่างว่านะครับหมวกตอนเปิดตัวมันอยู่ราคา 2,000 กว่าครับ เดี๋ยวนี้มันเหลือแค่1,000 กว่าบาท เขาลดราคาหมวกนอกจากสเปนนวมนี่โคตรกระชับเลยครับแน่นเลยล่ะผมแนะนำให้ใส่ตรงรุ่นดีกว่าตรงไซส์ดีกว่าอย่าเอาเล็กเกินไป ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล็กเกินไปเวลาใส่แน่นเลยครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าวิธีใส่ <laughs> ถ้าเรื่องใส่นะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูแต่ว่าผมจะบอกเสมอเลยว่าหมวกมันจะเล็กกว่าหัวผมมากเลยแหละครับ โอ้โหโคตรแน่น โอ้โห โคตรแน่นเลยนะครับ สายหัวนี่ไม่ขยับเลยนะครับ สายจะเป็นสายดีดิงขออนุญาตไม่ใส่นะครับเพราะว่ามันอยากใส่ยากนิดหน่อย เพราะว่าผมยังไม่ชินกับดีลิงปกติจะใส่แต่กิ๊บล็อกก็ใช้หมวกกันน็อกในชีวิตประจำวันกิ๊บล็อกไม่แค่ดึงจิ๊บเดี๋ยว ปึ๊บก็หลุดแล้วแต่ว่าดีลิงต้องสอดต้องใส่อะไร ยากหน่อยนะครับ ความกระชับถ้าเปรียบเทียบกับเรียวเฟลคอนหรือฟาคอนอะไรสักอย่างไอ้ตัวรุ่นตัวเรียวที่มันมีสปอยเลอร์หลังยาวๆในราคา 2,000 กว่าบาทผมว่าหมวกตัวนี้ถ้าไซส์ S เหมือนกันนะผมว่า ของเรียวเนี่ยจะ จะไม่แน่นเท่านี้ <laughs> ของเรียวมันจะรู้สึกว่าไซส์ S ของเรียวมันจะพอดีหัวของผมเลยผมเคยใส่ของเรียวไซส์ S รู้สึกว่ามันจะกระชับพอดีจะไม่แน่นขนาดนี้แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันแน่นแล้วก็บีบช่วงนี้รู้สึกว่ามันบีบ กับช่วงนวมตรงนี้แต่ว่าถ้าใส่ขับความเร็วสัก100ปลาย200ผมว่าน่าจะนิ่งนะผมเคยเห็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขารีวิวโคตรแน่น โอ้โห แน่น ถ้าใส่ขับรถเนี่ย กระชับจะนิ่งเลยล่ะดูขับด้วยความเร็วจะนิ่งเลยแต่ว่า ถ้าใส่ขับชิวๆไม่แนะนำดีกว่าเอาไซส์พอดีหัวดีกว่า แต่ว่าสวยครับผมว่าถามว่าคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มมากเลยนะครับหมวกสเปคแบบนี้ผมว่าเหมาะกับราคา 3,000 ต้นๆเลยล่ะ เทียบกับราคา 3,000 ต้นๆหรือ 2,000 ปลายๆได้เลยในราคาณตอนนี้นะหมายถึงราคาณตอนนี้ สวยมันมีหลายสีครับจะมีสีเทาสีดำสีพื้น สีขาวจะมีลายอะไรตรงเนี้ย ผมก็ไม่ได้เอาภาพแปะให้ดู <laughs> ขี้เกียจไปค้นหาก็ค้นหาเองครับเพื่อนๆครับถ้าชอบก็ จัดเลยครับหมวกกันน็อค AXXIS Dragon สวยๆนะครับ 1,000 กว่าบาทครับ1,000 กว่าบาทโอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย